สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆของวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ค่ะ พี่ตู่ขนส่งซิ่งมาแล้วนะคะ เตรียมจะส่งกันค่ะ ตัวนี้พี่น้ำเงินนำทรัพย์รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT 540 นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า ผานพรวนใหม่ LCS ค่ะ แล้วก็ด้านหลังมีโรตารี่จอกหมุนใหม่จากNASa นะคะ อุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นนะคะ เตรียมจะส่งปลายทางที่กาบเชิงเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ ไปเป็นเขยเมืองสุรินทร์นะสำหรับคันนี้นะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่สุพจน์และครอบครัวจากบ้านกาบเชิงมากๆ โอนจองสินค้าออนไลน์ด้วยนะคะคันนี้นะ จองสินค้าออนไลน์ด้วยขอบพระคุณความไว้วางใจมากๆค่ะ ท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ